สวัสดีครับผมครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตจะมาเล่าเรื่องราวของดาวต่างๆที่มีผลกระทบในทุกๆลัคนาในครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีดาวอะไรให้ผลกระทบอย่างไรจะแรงจะเบาจะหนักอย่างไรมารับชมกันได้ในคลิปครับ ท่านใดสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี มาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด กันได้ครับโอวาทธรรมหลวงปู่พุทธทาสภิกขุครับ เข้าใจผิดดีกับใครคนนั้นต้องดีตอบ ที่ถูกคือเรามีหน้าที่ดี ใครจะดีกับเรา ไม่ดีกับเรา ไม่ใช่เรื่องของเรา ราศีกันย์นะครับ หรือว่าลัคนาราศีกันย์นะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ครึ่งปีแรกดีอย่างไรนะ ครึ่งปีหลังก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแต่ว่าเรื่องราวที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ อ่า มันก็ต้องมีประเด็นด้วยว่าดีประเด็นไหนนะ แล้วในส่วนที่จะมีผลกระทบเสียๆเนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีผลกระทบด้วยว่ามาจากดาวอะไร อย่างนี้ไงครับ ดังนั้นเนี่ยจะถามว่าจะดีตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลย โดยที่ไม่มีผลกระทบเรียกว่าเดินแบบ อ่า บนกลีบกุหลาบเลยนะครับ ก็อาจจะไม่ใช่สักทีเดียวนะ ในครึ่งปีหลังของ อ่า ปี หกห้า นี้นะครับ อย่าง อ่า ทางด้านของดาว มฤตยูเนี่ยนะครับ ที่จะทำการโคจรย้ายเรือนนะ ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม มาอยู่ในเรือนของภพสุภะนะ ปกติเนี่ยนะครับ ในเรือนของภพสุภะเนี่ย ถ้า จะมีผลกระทบอะไรถึงตัวลัคนาราศีกันเต็มที่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมนะครับ ก็คงจะไม่ใช่นะ แต่บังเอิญว่าดาวมฤตยูนะครับ เจ้าภาพใหญ่นะ ในเรื่องของดาวบาปเคราะห์เนี่ยมาทำมุมไง มาทำมุม มาทำองศานะครับ อ่า เป็นมุมตรีโกณนะ ถึงทางด้านของดาวพระเสาร์นะ แล้วก็มาสู่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ จึงจะทำให้โทษภัยต่างๆนะครับ ที่ว่ามันจะเบาบางนั้นนะครับ จะส่งผลมาถึงตัวได้นะ ในระดับหนึ่งนะครับ ในเรื่องอะไรได้บ้างนะนะ ก็คงจะหนีไม่พ้น ในเรื่องของอ่าสุขภาพนะครับ อันนี้ก็ต้องพูดถึงในเรื่องของสุขภาพก่อนนะ บางคนเนี่ยนะครับ มีครึ่งปีหลังนะครับ อาจจะต้องคิดมากนะ เป็นห่วงมากก็ได้นะ ทั้งห่วงมาก ทั้งคิดมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ เกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัวนะครับ คนในครอบครัวอย่างถ้าเป็น ผู้หญิงเนี่ยนะ ก็อยากจะหมายถึงว่าเป็นห่วงสามีนะครับ เป็นห่วงคุณพ่อเนี่ยนะ ครอบครัวของตัวเราแบบนี้มากยิ่งขึ้นนะฮะ เรียกได้ว่ามฤตยูมาส่งผลนะครับในแง่มุมลบนะ ในส่วนส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ทำให้ หลายๆอย่างนะในชะตาชีวิตนะครับเรียกได้ว่ามันหยุดนิ่งลงมันช้าลงไปนะครับอย่างเวลาเป็นห่วงคนนู้นคนนี้ไงกระจิตกระใจก็ ไม่ได้จะมีเต็มที่กับในเรื่องของการงานอะไรมากนักไงเพราะทำงานไปด้วยก็ห่วงเขาไปด้วยนะหรือมีหน้าที่อะไรใหม่ๆเข้ามาก็ยังห่วงหน้าพะวงหลังว่าเออเรื่องของครอบครัวเราเป็นยังไงนะถ้าเราเดินทางไป ต่างถิ่นต่างแดนแล้วครอบครัวเราจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีในอารมณ์แบบนี้เข้ามาด้วยนะหรือว่ายังหมายถึงในเรื่องของ สุขภาพของคนในบ้านที่เจ็บป่วยนะเวลาเราทำอะไรแล้วก็เป็นห่วงเขาไงว่าเขาจะเป็นหนักขึ้นไหมจะเป็นโรคเรื้อรังไหมนะอารมณ์ประมาณแบบนี้ก็จะมีเข้ามาด้วยเขาเรียกว่าจะมีในเรื่องของความทุกข์ซึ่งเกิดจากความทุกข์จาก คนรอบตัวความทุกข์จากที่มันเกิดขึ้นจากทั้งครอบครัวทั้งบุตรบริวารทั้งสามีทั้งพ่อแม่อะไรต่างๆแบบนี้นะครับเข้ามาถึงดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ได้นะครับเรียกได้ว่าแก้ง่ายๆเลยนะใช้หลักธรรมนะที่ดาวพระพฤหัสท่านเล็งเข้ามาเนี่ยนะก็คือว่ามีเหตุผลนะ ใช้หลักปัญญานะครับช้าหน่อยไตร่ตรองให้ดีหน่อยแล้วก็รู้จักปล่อยวางไงนะความทุกข์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกในเรื่องของความคิดต่างๆมันก็จะเบาบางลงไปนะครับเขาเรียกว่าเข้าใจหลักธรรมชาตินะเพราะนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับทีนี้ดาวแบบนี้นะพอเข้าเข้ามาอารมณ์แบบนี้นะครับเป็นเหมือนตัวชิมลางก่อนนะว่าเดี๋ยวพอทางด้านของดาวมฤตยูเนี่ยในปีหกหกเนี่ยนะปีหน้าต่อไปเนี่ยนะที่มันเข้ามายืนอยู่แบบนี้นานๆเนี่ยจะมีอารมณ์เป็นยังไงเขาเรียกว่ามาเตือนให้รับรู้นะมาเตือนให้รับ ถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในปีถัดๆไปไงว่า ถ้าผลอารมณ์มาส่งแบบนี้เหตุการณ์ต่างๆเกิดแบบนี้เราจะรับได้ไหมนะครับเขาเรียกว่าเป็นช่วง สร้างประสบการณ์ชีวิตเพื่อเตรียมพร้อมที่จะรับการมาเยือนของทางด้านของดาวมฤตยูเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะเพราะปีนี้มฤตยูไม่ได้อยู่ตลอดทั้งตลอดไปนี่นะมาอยู่แค่ช่วงสั้นๆนะไม่กี่เดือนนะแต่ไม่กี่เดือนนี้ก็สร้างความเครียดนะความกดดันให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ได้นะ ทีนี้อีกเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับในเรื่องของสุขภาพของตัวเองล่ะนะเรื่องสุขภาพของตัวเองเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะครับอาจจะมีเกณฑ์พบแพทย์บ้างพบอะไรบ้างนะครับเพื่อตรวจรักษาส่วนที่มันเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นอะไรอยู่แล้วนะคืออย่างเช่นบางคนเป็นโรคแรงๆมา ปีนี้ก็ได้ไปพบแพทย์ดีไปพบหมอดีนะทำการรักษา ให้เข้าที่เข้าทางทำการรักษาปรับปรุงให้ดีขึ้นนะไม่ใช่โรคที่เพิ่งอุบัติขึ้นมาใหม่อย่างนี้นะครับอย่างเช่นอุบัติเหตุอะไรอย่างนั้นคงคงจะไม่ใช่นะจะเป็นโรคที่เรารู้อยู่แล้วแหละเราอยากจะรักษามันมานานแล้วแต่ไม่มีเวลาสักทีนะปีนี้ครึ่งหลังของปีก็จะมีในส่วนส่วนนี้นะครับกลับเข้ามาให้กับดวงชะตาด้วยเขาเรียกว่าได้พบแพทย์ดีได้พบหมอดีรักษาแล้วแล้วมันก็จะหายไงนะต่อให้ยังต้องติดตามอาการอะไรต่างๆนานาเกิดขึ้นอยู่นะครับแต่ก็ยังถือว่าเป็นช่วงเหมือนพักฟื้นร่างกายพักฟื้นชีวิตพักฟื้นทำให้ชีวิตมันดีขึ้นนะเพราะพระหัตถ์เข้ามาเนี่ยก็จะให้คุณในลักษณะแบบนี้ตลอดทั้งครึ่งปีหลังของปี ส พันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยนะครับ ทีนี้นะครับดาวมายืนในอารมณ์แบบนี้เราก็ต้องมีความกังวลนะอย่างบางคนเนี่ยดาวเสาร์มายืนอยู่ในภพปุตตะนะปุตตะแปลว่าอะไรการเริ่มต้นใหม่นะการเกิดขึ้นมาใหม่ก็ได้อย่างเงี้ยนะครับถ้าครึ่งปีหลังนี้ใครที่จะ อยากจะได้งานใหม่อยากจะเริ่มต้นกิจการอะไรใหม่ๆที่มันซบเซาลงไปแล้วกลับมาพลิกฟื้นกลับขึ้นมาให้มันดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็ถือว่าทำได้นะเพราะดาวยังส่งผลอยู่แต่ถามว่าจะรู้สึก เขาเรียกว่าอะไร ทำแล้วมันได้ดังอกดังใจไหมนะครับมันก็ต้องลำบากก่อนมันก็ต้องสู้เต็มที่อดทนก่อนนะเพราะอย่างที่องศานะครับอย่างมฤตยูที่มาถึงดาวเสาร์ถึงตัวเองเนี่ยนะครับทำให้ หลายๆอย่างนะมันช้าลงไปนะเวลามันจะเกิดขึ้นมานะให้มันรวดเร็วดังอกดังใจนะอาจจะไม่ได้นะครับก็เรียกว่าค่อยๆเริ่มไปทีละน้อยสะสมไปสะสมไปจนสุดท้ายนะครับทั้งธุรกิจการงานกิจการการงานต่างๆมันก็จะมั่นคงขึ้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะเรียกว่าเป็นปีที่ค่อยๆเริ่มไปแต่ไม่ใช่ว่าจะต้องหยุดนิ่งซะอย่างเดียวนะเพราะดาวอ่าอย่างมฤตยูเนี่ยมันโคท่านโคจรเข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกว่าไม่อยากทำแล้วเบื่อแล้วไม่อยากจะเริ่มแล้วนะอะไรประมาณแบบนั้นเป็นปีที่จะต้องเหมือนอ่าพายเรือทวนน้ำนะ กำลังเราเนี่ยที่จะพายเรือทวนน้ำมันนะมีเต็มที่มีเต็มกำลังขอให้เชื่อมั่นในตัวเองเท่านั้นเองนะเพราะพระรหัสเนี่ยเขาเรียกว่ามาคุ้มโทษคุ้มภัยต่างๆนานานะครับให้กับดวงชะตาตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยแต่ด้วยความที่ดาวเขาส่งกำลังถึงกันอย่างเงี้ยนะเลยทำให้ว่าต้องฝ่าฟันหน่อยต้องแข่งขันหน่อยนะอารมณ์ประมาณแบบนี้เลยนะครับอย่างถ้าพูดถึงเรื่องของความรักเนี่ยมีดีเข้ามาไหมมีดีเข้ามานะแต่ก็เป็นช่วงพิสูจน์เวลาไงว่าจะต้องอืมเลือกอย่างเงี้ยนะครับทั้งเขาเลือกเราเราเลือกเขานะอารมณ์ประมาณแบบนี้เพราะอาจจะมีในส่วนของว่า จะต้องแข่งขันกันหน่อยเงี้ยนะครับจะต้องอ่า เลือกหน่อยอะไรเงี้ยครับจะต้องมีเหตุผลอารมณ์แบบนี้นะเข้ามาถึงดวงถึงชะตาด้วยนะครับทีนี้ปีปีนี้นะครับอย่างในเรื่องของดาวเสาร์นะครับที่โคจรเข้ามาบางคนเนี่ยก็ถือว่า ได้บริวารนะเข้ามามาช่วยเหลือนะ อย่างเต็มที่เต็มกำลังใช้ในเรื่องของความแรงกายแรงใจเนี่ยนะครับ มีบริวารดีเข้ามาบางคนได้บุตรได้หลานนี่นะ เข้ามาเพิ่มเติมในชะตาชีวิตนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ด้วยนั่นเองนะครับ นี่อย่างดาวพระราหูล่ะนะดาวพระราหูที่ไปตกอยู่ในเรือนของมรณะพระราหูมาจากอริอยู่แล้วนะครับเรียกอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ย นะยิ่งเป็นตัวหนุนนะตัวเสริมว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มันมีเข้ามาชาวลัคนาราศีกันย์จะสามารถจัดการปัญหาต่างๆที่มันเกิด ขึ้นมานั้นนะได้เป็นอย่างดี อันนี้คือจากราหูไงนะอาริไปตกมรณะนะครับ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ เราสามารถกำจัดทิ้งไปได้นะ ทิ้งหายอย่างถาวรได้เลยนะ โดยอาศัยอะไร โดยอาศัยพระพฤหัสนะครับ ปัญญานะ ใช้สติใช้ปัญญาใช้องค์ความรู้ต่างๆ เข้ามาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องนั่นเองนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ถ้าใครอยากจะศึกษาต่อนะ ทั้งศึกษาภายในประเทศเนี่ยนะครับ จากตรีเป็นโทโทเป็นเอกนะ แบบนี้ก็สามารถทำได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเข้ามา กลุ่มงานต่างประเทศนะ ยิ่งดีนะ งานส่งออก กลุ่มงานการศึกษาการวิจัยนะ แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าจะได้รับผลดีจากการโคจรของดาวนะ ซึ่งไม่ใช่แค่ดาวพฤหัสอย่างเดียวที่มาเสริมนะ เขาเรียกมฤตยูเนี่ยนะครับ จากดาวให้โทษกลับกลายเป็นดาวให้คุณได้นะ เฉพาะเรื่องของต่างประเทศเรื่องของการส่งออกงานวิจัยอะไรต่างๆนะครับ การเรียนรู้ก็ได้นะ ศาสตร์เดิมๆนะ วิชาที่มันจะต้องอาศัยความทุ่มเทเต็มที่เต็มกำลังนะ ก็เรียกว่าจะประสบความสำเร็จดีทั้งสิ้นนะครับ แต่ต้องได้มาแบบเสาอะนะ ได้มาด้วยความอดทนหน่อยนะ โดยใช้ปัญญาหน่อยนะครับ เท่านั้นเองนะครับ หลายๆอย่างก็จะ ร้ายนะ กลับมาเป็นดีนะครับ นั่นแสดงว่าเรื่องทุกข์ๆมันมาจากสิ่งภายนอกนะ ถึงตัวไหม ถ้ามันถึงตัวก็มีดาวคุ้มโทษคุ้มภัยให้นะ เท่านั้นเองนะครับ เรื่องการเงินนะ ก็คงจะไม่ได้รั่วไหล ไปมากอย่างที่เคยผ่านมาแล้วนะ หลายๆอย่างเริ่ม จบลงนะครับ รายจ่ายต่างๆเริ่มจบลง ก็จะมีเงินหมุนเวียนรายเดือนนะ ที่จะมีดาวมีผลกระทบบ้าง มีผลดีผลเสียอะไรก็เป็นเรื่องแบบเบาๆไป แต่ประเภทว่าจะต้องจ่ายรุนแรงจ่ายก้อนโตๆอะไรแบบนี้นะ ในครึ่งปีหลัง ไม่เห็นนะ ไม่ไม่ได้มาให้เห็นอย่างชัดเจนขนาดนั้นนะครับ ก็ถือว่าการเงินก็จะฟื้นดีขึ้น กิจการการงานต่างๆก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ ในหลายๆเรื่อง ขอขอบคุณทุกๆลัคนาราศีที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้คลิปที่ทำนี้ได้ประโยชน์กับทุกๆคน ขอบารมีพระรัตนตรัยอวยพรหนุนนำส่งให้ทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยพลิกชีวิตได้ ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม